เรื่องหลักอะที่เรากลัวมากคือสังคมของลูกแหละ
ใช่
สังคมของลูกไม่ใช่แค่เพื่อนๆมันคืออาจารย์ มันคือ
พ่อแม่เพื่อน
พ่อแม่ของเพื่อนลูกอะ
ใช่
ซึ่งเราเห็นตัวอย่างในทุกวันนี้มันก็มีหลายๆเรื่องที่เราทำให้เราแบบไม่ค่อยสบายใจอะ
อืม
ใช่ไหมเราอยู่ ในยุคที่มันค่อนข้างริสกี้ในเชิงของวัตถุนิยมอะ
อืม
มากๆซึ่งเราไม่ชอบ
มากๆ แต่พูดถึงเรื่องวัตถุนิยมอะคือพ่อแม่ทุกคนรักลูกหมด อยากให้ลูกมีดีทุกคนมีการศึกษาที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่ด้อยไปกว่าใคร แต่บางครั้งแอว่ามันเป็นการทำให้ลูกเห็นความสำคัญของวัตถุนิยมมากๆ มือถือรถเอ่ยแม่เธอเป็นใครถือกระเป๋าอะไรยังไงอะไรยังไง
อืม
คือแอไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลย เพราะว่าแอโตมาในโรงเรียนที่ฝรั่งเยอะมาก ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่ของใครทำงานอะไร ไม่มีการแบ่งชนชั้นว่าฉันดีกว่าฉันด้อยกว่า คนนี้เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตบริษัท whatever คนนี้อาจจะเป็นแค่ลูกอาจารย์ แต่ของเราทุกคนนะอยู่ด้วยกันหมด พวกเรานั่งรถโรงเรียนมาจ้ะ <laughs> นึกออกปะคือไออยากให้ลูกให้ความสำคัญกับกิจกรรมการศึกษาโฟกัสตัวเองมากกว่าว่าฉันดีพอหรือยัง ซ้ายขวานี้มีใคร คนนั้นเป็นใครเพื่อนมีอะไรทำไมฉันถึงไม่มี